สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาที่เซ็นทรัลเวสเกตอีกหนึ่งครั้งได้เนื่องจากได้คำชวนจากเซลล์ตาลคนดีคนเดิมว่ามันจะมีรถมาที่เป็นชุดแต่งจากจีนนะเราก็เลยแบบเฮ้ยชุดแต่งจากจีนมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูรถจริงกันดีกว่าทุกคนไปลงไปดูเร็ว เร็วไป ไปเร็ว และนี่คือรถที่มาจากจีนด้วยชุดแต่งไปดู อันนี้คือทุกชิ้นที่มันจะแต่งได้แล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังค่ะเหมือนกับมีโชว์ไว้ก่อนเฉยๆอาจจะมีหลายหลายแบบกว่านี้
แปลว่า ยังมีมากกว่านี้ใช่ไหม อ๋อ
ต้องรอช่วงเปิดตัววันที่30ค่ะจะมาโชว์อีกที
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นของศูนย์ทั้งหมดเนาะทุกชิ้นเลย
ใช่ค่ะคาดการณ์ว่าประมาณ หลังจากนี้จะมีให้ค่ะจะมีมา ตอนนี้ยังไม่มี เหมือนมาแต่งโชว์มาโชว์ว่ามันทำอะไรได้บ้าง
หมายถึงอะไรนะครับก่อนหลังจากนี้จะมีหรือไม่มีนะ
หลังจากนี้ค่ะจะมีพวกอะไรแต่ง
อ๋อ พอจะชี้ได้บ้างไหมครับว่าอะไรคือของแต่งบ้างคือบางทีผมก็มันก็เยอะไปหมดอะ
ใช่เพราะว่าเขาแต่งตัวเนี้ยแต่งเต็มให้ลูกค้าดูค่ะว่ามันสามารถแต่งอะไรได้บ้างเขาก็เลยใส่มาแบบทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง
ใช่ตัวนี้ ใช่ ค่ะ
อ๋อแต่ว่าอย่างข้างบนอ่ะมันเป็นไฟก็
ใช่
อย่างพอมันเป็นไฟอ่ะมันก็คือขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่
เอ้ยอันนี้ของเดิมไหม
ของเดิมค่ะ
อ๋อของเดิมมีอันนี้ด้วยเหรอ ไม่สังเกตรอบที่แล้ว ก็จะมีที่เห็นนะก็คือมีอันนี้โป่งออกมา
ใช่ ใช่ตัวนี้ค่ะ
นี่โป่งออกมาแล้วก็โป่งหลัง
ใช่
ไฟข้างบนข้างหน้า ก็อันนี้เรียกเป็นแหลกไหมครับ ว่ายังแค่แต่งสวยงาม
แต่งสวยงาม
แต่งสวยงาม แล้วก็อันนั้นเนาะที่เป็นปีกหลัง
ใช่
ภายในมีแต่งไหมครับหรือว่าอันนี้ภายนอกอย่างเดียว
ภายในยังไม่มี ยังไม่มีค่ะ
ผมยังคาใจอยู่ อันเนี้ย มันเป็นการรู้ไหมครับพอรู้ไหม
เดี๋ยวเรียกน้องอีกคนหนึ่งมาได้ไหมจะได้อธิบายได้ดีกว่า
ว่า ผม โอเค
แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ คือเราอะไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นการแปะติดหรือมันเปลี่ยนทั้งฝากระโปรง แต่ที่แน่ๆก็คือเนี่ย ทุกคนดู มันมีน็อต ถ้ามันมีน็อตเนี่ยแปลว่ามันยังทำอะไรได้อีก มันยังทำอะไรได้อีกเนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ย คือทุกอันนะมันมีน็อตหมดเลย มีน็อตแปลว่ายังเล่นได้อีก แต่จากที่สอบถามแล้ว ถ้าเกิดผมติดปีกหลังเนี่ย
ไม่นั่งด้วย
ทำไมล่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
แค่อยากได้ปีกหลังเองอะ
ก็ติดไฟแล้วก็ขับเอา
แปลว่าเราไม่ควรจะแต่งแปลว่าเราไม่ควรแต่งทุกอย่างที่เขาจะให้แต่งเนาะ <laughs> เราควรเลือก
ก็แล้วแต่ความชอบถ้าชอบแบบใส่เต็มก็
เดินตามมา ดูข้างหลังดีกว่าอยากดูปีกหลังอ่ะทำไมไม่เห็นมีใครชอบปีกหลังเลย อ๋อขออนุญาตปิดประตูนะครับ อันนี้ปีกหลัง
แล้วไง
ทำไมล่ะทำไมไม่ชอบล่ะ
ก็ไม่ชอบไงแล้วแต่ใครชอบอ่ะคนชอบก็ติดไปฉันไม่ชอบ
อย่างอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้ก็ได้อยู่
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาเวลาไปแคมป์อะ
แล้ว
แขวนของได้
อ๋อ เดี๋ยวเรารอผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลต่อดีกว่า เราจะได้ถามของบางอย่างอีก ตอนแรกผมนึกว่าชุดแต่งเนี้ยเป็นชุดแต่งที่ทาง Chery จะเอาเข้ามายังไม่ใช่ชุดนี้แต่ก็คืออันนี้คือเอาเข้ามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่า
ใช่ว่าแต่งอะไรได้บ้างแต่งอะไรได้บ้าง
มันทำได้แบบนี้บ้างโอเค โอเคครับถ้างั้นก็เดี๋ยวขอเดินดูรอบรถเฉยๆแล้วกันขอบคุณนะครับ
ได้เลยได้ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรค่ะ
อ่ะ
เอามาเพื่อให้ดู
โอเคครับ เราจะสรุปให้ฟังกันชัดๆนะครับว่า ชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดแต่งแบบ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่ามันเป็นเนี่ยถ้าเกิดเอามาจากจีนชุดแต่งจะประมาณนี้ ยังไม่ได้มีแผนที่จะนำเข้ามาหรืออะไรยังไงนะส่วนชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ย ที่เข้ามาแต่งเนี่ย มันเป็นการแต่งแบบแปะติด พอมันแปะติดแล้วเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าความแข็งแรงมันจะได้หรือเปล่าอันนี้ก็แปะติด อันนี้ก็แปะติด แปะติดทั้งคันเลย ประมาณนั้นทุกคน แต่มิติรถก็จะดูอ้วนขึ้นกว้างขึ้น ตามที่มันแปะให้ใหญ่ขึ้นมานะแต่พอจะเป็นสีเทาแต่งก็ดูแบบ เรียบร้อยดี ประมาณนั้น เนี่ยเขาก็ชาร์จทิ้งไว้นะเพราะว่ารถมันน่าจะถูกใช้อย่างหนักหน่วง และซื้อรถเดอะซีรี่ EP นี้ก็จะจบลงเท่านี้นะครับ เพราะว่า EP นี้เราจะพามาดูแค่ชุดแต่งที่มาจากจีนนะเขาบอกว่าเพิ่งลงเรือมาเมื่อวาน เราก็เลยจัดให้ทุกคนดูกันแบบฉ่ำๆ EP ต่อไปเราจะพาทุกคนไป test drive กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่านอกจากรถหน้าตาจะเท่แล้วฟังก์ชันมันจะพอใช้ได้ไหม มันจะขับดีไหมล่ะ ใครสนใจก็มาจองได้นะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น นี่บูธอยู่ชั้น1 บาย